เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับโถงฮีโร่นะครับผมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะ รอบนี้เป็นสาวปืนโหดธาตุแสงนะครับเนาะเป็น เรียกว่านะครับน้องน่ารักแล้วกัน <laughs> นะเป็นสาวปืนโหดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะโหดหรือเปล่าเนาะแล้วก็นะครับในส่วนของกิจกรรม dungeon นะครับมาวันศุกร์ที่ 10 นะครับ เซิร์ฟเวอร์เอเชียก็ 11 โมงเนาะจนถึงวันที่ 12 นะครับวันอาทิตย์นะครับเวลา 23 นาฬิกาเนาะก็จะมีให้เข้าไปเล่นนะครับที่ dungeon ไคลอสแล้วก็จะมีโถงเปิดขึ้นมานะครับเหมือนเดิมนะครับ 10 ชั้นนะชั้นละ 25 นะครับเก็บครบทั้งหมดก็ 250 ชิ้นส่วน summon ได้ 1 ตัวนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าสาวปืนโหดเนี่ยน่ากินหรือว่าน่าปั้นนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมขึ้น 6 ดาวมาแล้วทุกคนนะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปเก็บเวลแล้วก็วิจัย rune แป๊บหนึ่งนะแล้วก็มี up skill ไปด้วยนะอันนี้คือ rune ใส่มั่วๆไว้เดี๋ยวไปทำ rune ใหม่แล้วก็มารีวิวให้ดูนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วใครอยากดูรีวิวนะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL นิดนึงนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเพราะว่า เปลืองค่อนข้างเปลืองวัตถุดิบทรัพยากรเหมือนกันนะการทำ6ดาวขึ้นแต่ละตัวเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าน้องปืนโหดของเราเนี่ยนะเป็นยังไงบ้างนะครับเอมิลี่นะครับผม skill ที่1เนี่ยนะครับโจมตีศัตรู3ครั้งนะครับแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส 30% ที่จะลดเกรดนะครับถ้าเกิดติด 3 ครั้งนะครั้งละ30ก็เรียกว่าลดเกือบหมดหลอดเหมือนกันนะจากเกรดแบบเต็มร้อยนะเรียกว่าลดเยอะแต่ว่ามันมีโอกาส30นะครับ ฉะนั้นเนี่ย แล้วเวลาเพิ่มมันไม่ได้โอกาสเพิ่มนะมันได้แค่30แต่ว่าได้ damage เพิ่มนะครับก็เท่ากับว่ายิง3ครั้งเนี่ยแน่นอนละนะครับมีโอกาส 30% แน่ๆที่จะลดนะแต่ถ้าเกิดโชคดีก็อาจจะลดมากกว่า30นะครับ skill ที่2เนาะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับอันนี้เป็นการเรียกว่าตีหมู่นะแต่ละครั้งมีโอกาส 50% นะครับที่จะทำให้ ลดเกราะนะหรือว่าเกราะแตกนะครับเป็นเวลา2 turn เนาะและท่านี้ตีสูงสุดถึง8ครั้งด้วยกันนะครับเนาะ up skill เต็มนะครับผมก็จะได้บวกเข้าไป20นะครับก็จะมีโอกาสถึง 70% นะครับที่จะติดเกราะแตกแล้วก็ cooldown เหลือแค่3 turn เท่านั้นนะถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ต้อง up ให้เต็มนะถึงจะเล่นง่ายนะ skill ที่3นะครับผมเป็นการโจมตีด้วยปืน cannon ที่น้องถืออยู่นะครับ จะเป็นการดูดซับเกจโจมตี 100% เนาะ เรียกว่าถ้าเกิดเราตีตัวที่แบบเกจเต็มนะครับเราก็จะได้ เกจกลับมานะเพื่อนๆนะและสามารถใช้ skill 2ต่อได้นะครับจากนั้นเนี่ยสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับเรามีโอกาส 30% ด้วยที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามมึนงงเนาะอารมณ์ประมาณว่า เหมือนใครดีทุกคนเหมือนใครดี <laughs> เนาะอาจจะคล้ายๆกับเป็นลูกของเฟรดดี้คิงลมหรือเปล่านะ มีแต่อันนี้มันคือมันไม่ได้ มันดูดเกจเนาะก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะในส่วนของ skill นี้นะครับแต่ว่า เขาไม่ได้บอกนะมีโอกาสเท่าไหร่นะครับแต่ 30% เนี่ยแค่นี้เท่านั้นนะแล้วก็ up เต็มนะครับก็คือมีโอกาส 40% เนาะก็ถือว่าเดี๋ยวผมเอารีวิวก่อนแล้วกันนะแล้วเพื่อนๆก็ลองช่วยกันดูนะว่า มันน่าปั้นหรือเปล่านะครับเนาะ lead skill นะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้กับ monster ในทีม 28% นะก็ถือว่าเป็น4ดาวที่ค่อนข้างน่ารักนะครับน่าปั้นแหละผมก็ว่าจะปั้นเก็บไว้นะส่วน skill นะครับเดี๋ยวต้องลองดูหลายๆแบบแต่ skill ของน้องทุก skill เนี่ยก็คือต้องมีค่าแม่นยำนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูว่าเล่นสาย CC กับสาย damage นะว่าไหนมัน work กว่ากันนะครับผมเนาะส่วนเอมิลี่นะครับก็ถือว่าถ้าคุณ ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ปั้นเล่นได้นะเพราะว่า stat ค่อนข้างสวยนะ speed 103เนาะ แสงมืดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะต่อมาที่ธาตุน้ำนะครับอาบิเกลนะตัวนี้ เมื่อก่อนผมเคยรีวิวไว้ช่องเก่านะทุกคนนะที่โดนแฮกช่องไปนะใครอยากดูน้องคนนี้ นะครับคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แจ่มนะ สามารถลงในโคโพลิสได้นะครับมีคนปั้นด้วยนะ2ตัวเลยนะตอนนั้นนะครับก็ จริงๆก็ตัวเดียวพอแล้วแหละนะดู skill นะ skill ที่1เหมือนกันนะครับ skill ที่เหมือนกันทุกตัวเนาะ skill ที่2ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับธาตุแสงเลยต่างกันที่ skill 3นะครับ skill 3เนี่ยเป็นการโจมตีด้วยปืน cannon นะครับเมื่อกี้ทำอะไร เมื่อกี้ลดเกจ ใช่ไหมแล้วก็เมื่อกี้ดูดเกจเนาะดูดเกจแล้วก็ stun ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังของเป้าหมายนะครับเราเลือกได้ตัวหนึ่งว่าเราจะปลด buff ใครนะหลังจากนั้นนะครับก็จะบล็อกนะก็คือ buff ปีกแดงนะครับไม่ให้เขาได้ buff นะครับเป็นเวลา2 turn เนาะจากนั้นก็สร้างความเสียหายแล้วก็ลดเกจนะครับโจมตีลง 70% นะ คืออ่าน skill เท่าที่ดูเนี่ยนะครับธาตุน้ำ ค่อนข้างน่าปั้นกว่าธาตุแสง ถ้าแบบคือตัดธาตุของแสงมืดออกไปแล้วเอาในส่วนของ skill จริงๆเนี่ยผมว่าธาตุน้ำ skill 3 work กว่าธาตุแสงนะครับ skill ผู้นำก็คือเพิ่มพลังโจมตีอันนี้38อันนี้ได้เยอะนะแต่ว่าได้แค่ dungeon เนาะ โดยรวมตัวนี้ผมมีอยู่นะลง Necro ได้ลงดันได้ PVP ได้เมื่อก่อนอ่ะมีคนปั้นมาเล่นในส่วนกันบ้านซิกวอลกิวอลด้วยนะแต่ว่าหลังจาก meta เนาะก็ตามนั้นนะครับพอ meta มันเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนนะใครอยากดูรีวิวนะครับเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะธาตุน้ำนะครับค่อนข้างเชียร์นะธาตุน้ำใครมีก็น่าปั้นนะแต่ว่าแสงนะคุณเก็บไว้ด้วยนะเดี๋ยวเผื่อเขามีการปรับสมดุล skill นะอย่าไปกินจนหมดนะต่อมาธาตุไฟนะครับผมธาตุไฟนะครับ skill 1 skill 2เหมือนกันนะครับต่างกันที่ skill 3เนาะเพราะว่าพวกนี้เป็น4ดาว skill ตั้งต้นเนี่ยจะเหมือนกันนะ skill 1 skill 2นะต่างกันที่ skill 3นะครับ โจมตีด้วยปืนใหญ่นะครับ cannon มีโอกาส 90% ที่จะนะครับลดพลังป้องกันนะครับผมของศัตรูแล้วก็ทิ้งเอฟเฟกต์ตาประทับไว้ก็เรียกง่ายๆว่าติดเกราะแตก blinding นะครับเป็นเวลา2 turn แล้วก็สร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็ทำลาย max HP เท่ากับ 50% นะครับผม skill ถือว่าดีนะเพราะว่า เกราะแตก blinding ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังนะครับสร้างความเสียหายนะทำลาย max HP เหมาะกับเป็นตัวเปิดนะไม่เหมาะกับเป็นตัว damage นะตัวนี้นะครับก็คือเอาไว้ เกราะแตกประทับตานะครับแล้วก็ทำลาย HP เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เล่น damage อ่ะไอการทำลาย HP อ่ะมันก็จะน้อยถูกไหมมันก็ต้องเป็น damage นะ damage ที่มี CC นะครับเพราะว่ามันถึงจะทำลาย max HP ได้เยอะนะ นะครับก็เหมาะเป็นตัวเรียกว่า เปิดก่อนแล้ว damage หนักตามทีหลังนะแต่โดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้นะมันมีตัวที่น่าใช้กว่านั่นแหละเนาะ แล้วก็ในส่วนของ skill ผู้นำเพิ่มพลังโจมตีในเนื้อหากิลนะครับให้กับ monster ในทีม 38% เนาะ ต่อมาธาตุลมนะครับคิตติน่านะตัวนี้เป็น 5 ดาวนะครับ แนะนำว่าปั้นนะใครมีปั้นเก็บไว้ได้นะครับ แล้วก็ไม่เคยเห็นน้องจะได้ buff สักครั้งหนึ่งนะ จากเวลาที่เกมมีอัปเดตนะครับมาเดี๋ยวมาเล่าค่า skill ให้ฟังแล้วกันเนาะ skill 1ตีเหมือนกันนะ3ครั้งนะปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับลดเกจ skill 2เป็นเป้าเดี่ยวนะเป็นการโจมตีเป้าหมาย5ครั้งนะครับแต่ละครั้งมีโอกาส 50% ที่จะถอนเอฟเฟกต์เสริมพลังออกนะครับแล้วก็ยังสร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลา1 turn นะครับยิง5ทีก็ติดพิษไปทุกคนนะฮะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ ACC ของเราด้วยนะถ้าเกิด ACC น้อยนะอาจจะติดไม่กี่กะโหลกนะครับ แล้วก็ skill นี้อัพเต็มนะครับ damage เพิ่มขึ้น cooldown แค่3 turn เนาะอันนี้เป็น skill ติดตัวนะ skill ติดตัวของน้องนะครับ ก็คือทุกครั้งที่พวกถูกโจมตีปริมาณความเสียหายในการโจมตีก็คือ turn ถัดไปจะเพิ่มอีก 15% นะครับเอฟเฟกต์นี้สะสมได้มากสุด 5 ครั้งนะครับก็เรียกว่าถ้าเกิดสะสมครบ 5 ครั้งเนี่ย turn ถัดไปทุกคน 15% อ่ะคูณเข้าไปนะฮะ แล้วก็เวลาเราตีออกไปใช้ skill ก็จะถูก reset นะแล้วก็สะสมใหม่นะครับ ง่ายๆก็คือไปกับพิษไฟสลัดน้ำนะครับสลัดน้ำออกช้าๆนะสลัดน้ำใส่ถ้าเกิดใส่ไฟได้จะดีมากนะใส่ไฟ2ไฟแล้วก็1วิวนะครับ แล้วก็ออกก่อนนะออกก่อนน้องปืนกลนิดนึงนะครับนิดเดียวประมาณ1หรือ2ห่างกันประมาณนี้นะพิษไฟมากลางนะพิษไฟทำเร็วๆกลางปุ๊บฝั่งตรงข้ามตีมาปุ้ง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 เนี่ยสะสมครบ5ครั้งสลัดน้ำกลางปั๊บนะครับน้องยิงด้วย skill ultimate นะครับ skill ที่4นะครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ ด้วยปืน cannon เนาะแล้วก็ความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของพลังโจมตีนะครับ ที่มีชีวิตอยู่แล้วการโจมตีนี้จะไม่มีวันฉลับด้วยนะผมชอบ skill นี้ผมชอบท่านี้มากทุกคนเนี่ยเขาบอกไม่มีวันฉลับอะนะครับผมเอาไว้เล่นเนี่ยผมเก็บ auto win สบายเลยนะไปเล่นในส่วนของซีวอร์ที่มันมีเงือกแสงนะครับเพราะเงือกแสงมันมีฉลับใช่ไหมมีการซิ่งแต่ว่าท่านี้ไม่ฉลับครับผมแพนด้าน้ำเนี่ยแพนด้าน้ำ เงือกแสงแล้วก็อะไรตัวอะโดมินิกเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นอีฟิตน้ำเนี่ยบอกเลยโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับผมเนี่ย combo นี้ใครมีก็ลองปั้นไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ต่อมาธาตุมืดนะครับผมธาตุมืดนะเบลล่านะครับตัวนี้น้องแจมนะน้องแจมของเราแต่ง costume ใครทันบ้างใครได้ไปงานบ้างนะเห็นน้องที่อะไรแล้วนึกถึงน้องแจมตลอดเลยนะฮะก็แจมเกมมิ่งเนอะ นะฮะก็ตัวนี้เก่งนะเก่งใน RTA นะครับการทำ rune ไม่ยากมากนะครับทำเป็น speed HP HP รับรองแม่นยำได้เลยนะแต่ว่านะครับสิ่งที่มันยากก็คือ Artifact Artifact คุณต้องดีไม่งั้นตีเบาครับผมตัวนี้จะตีแรงหรือไม่แรงนะขึ้นอยู่กับ Artifact เลยนะเพราะว่า stat ของมันอ่ะ คือเน้นป่วนนะครับเน้นยืนยิงปึ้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 งอะไรประมาณนั้นนะครับ เนาะ Artifact เนี่ยหาเป็น additional damage นะครับเพื่อนๆนะมันถึงจะแรงนะตัวนี้นะครับ skill ที่1นะตี3ครั้งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ skill ที่2นะโจมตีเป้าหมาย5ครั้งนะครับแต่ละครั้งมีโอกาส 50% เนาะก็คือเหมือนกับธาตุลมเลยนะมาดู skill ติดตัวครับ skill ติดตัวเนี่ยหลังจากโจมตีในช่วง turn ของตนเองแล้วนะครับจะโจมตีเป้าหมายด้วย skill ไฟนะครับผมหากศัตรูตายด้วยการโจมตีครั้งแรกเนาะ ก็จะโจมตีด้วย skill เดิมนะครับสมมุติว่าผมฆ่าศัตรูได้ด้วย skill ที่2นะครับมันก็จะตี skill ที่2อีกด้วย ใส่ฝั่งตรงข้ามเนาะแล้วก็นะครับ skill ultimate skill 4เนาะเป็นในส่วนของ Bullet Cannon นะครับโจมตีด้วยปืน cannon แล้วก็ทำลาย Max HP นะครับของศัตรูเท่ากับ 100% ของความเสียหายที่ทำได้คืออันเนี้ยคือเห็นไหมมันต่างจากธาตุไฟแบบสิ้นเชิงเลยนะไอ้ตัวนี้แค่ 50% ใช่ไหม ธาตุมืดเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า 100% นะครับฉะนั้นเนี่ย artifact ดีต้องดีนะทุกคนนะแล้วมันจะแรงมากนะเพราะว่ามันทำลาย Max HP 100% นะครับเนี่ยหลักๆก็ใช้ธาตุเนี้ยทุกคนนะครับ skill หากินเลยนะฮะก็ตอนนั้นผมจะรีวิวหลายรอบแล้วตัวนี้แต่ผมไม่ได้รีวิวสักทีนะเพราะว่าID ที่ได้มาเล่นเนี่ยนะครับเอามารีวิวเอามาทำคลิปเนี่ยคือมัน จะบอกว่าไง flag มันไม่แน่นนะครับพอ flag ไม่แน่นก็ flag ไม่แน่นเล่นยากเหมือนกันนะขนาดของเพื่อนผม3ทองอะ flag มันไม่ตรงมันไม่แน่นมันก็ตีเบานะตอนนั้นถ้าเกิดใครจำได้นะของเพื่อนผมที่ผมเอามารีวิวอาร์คแสงนะครับอาร์คแสงแล้วก็อะไรนะ ใบสันมืดอย่างเงี้ยฮะ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่านะตัวที่น่าปั้นนะครับแสงมืดหน้าแสงเอ้ยไม่ใช่แสงมืดมืดหน้าปั้นอยู่แล้วลมหน้าปั้นอยู่แล้วเนาะถ้า3ท่านหลักถ้าพูดถึงก็ผมคงเรียงลำดับที่น้ำแล้วก็แสงแล้วก็ไฟแล้วกันนะครับผม เนาะแต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งโดนตัดสินใจนะทุกคนนะเดี๋ยวผมขอไปทำธาตุแสงดูก่อนแล้วใครอยากดูรีวิวธาตุน้ำด้วยนะครับคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวทำเพิ่มให้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ